ถูกแฟนๆ ยกให้เป็นเจ้าแม่บิกินี่ไปแล้วครับสำหรับยิปซี คีรตินะครับเพราะว่าช่วงนี้เจ้าตัวก็ขยันปล่อยภาพเซ็กซี่สวมชุดบิกินี่ออกมาอวดแฟนๆ เสมอครับเจ้าตัวบอกว่าเป็นคนที่ชอบทะเลจึงมีภาพมาอัปเดตให้แฟนๆ ตลอดครับส่วนประเด็นที่แฟนหนุ่มเคยประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูงทำให้ความจำเสื่อมเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ หก เดือนแรกที่คบกัน ตอนนี้อาการของคนรักก็หายดีแล้วครับและปีนี้ความรักของทั้งคู่ก็เดินทางเข้าสู่ปีที่ ห้า แล้ว ซึ่งยิปซีเนี่ยได้เปิดเผยว่าปลายปีนี้ครับมี plan เข้าประตูวิวาห์แน่นอน พร้อมแย้มสถานที่ที่จะจัดเนี่ยเป็นทะเลนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันครับ
จริงๆก็มี plan ว่าแต่งปีนี้ค่ะ ปีนี้ปลายปีใช่ค่ะ ก็กำลังเพิ่งเริ่มเริ่มแบบทำ
ได้เลิกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
มีวางวางแผนเลยครับว่าจะจัดที่ไหนดีอะไรยังไง
ก็แน่นอนว่าต้องเป็น
ทะเล
ทะเล เรื่องพิธีเนี่ยยิบโชคดีมากเพราะว่าทางครอบครัวค่ะก็คือไม่ซีเรียสเลยคือเขาเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆช่วยเหลือกันมา support กันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องจัดหรือไม่ต้องจัดแต่ที่จัดก็คือแบบเราอยากให้มี moment เป็นของเราสองคนเท่านั้นเองค่ะ
ห้าปีกับกับนิโคลัสนี่คือเราประทับใจอะไรในตัวเขาที่ว่าจะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้
เออเรารู้สึกว่าเขาเป็นทั้งแฟนเป็นคนรักแล้วก็เป็นเพื่อนของเราด้วยเป็น partner ที่ดีในชีวิตอะค่ะก็คือเป็นคนที่เอ่อสม่ำเสมอมากตั้งแต่วันแรกที่คบกันแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะแล้วก็สิ่งที่เอ่อยิบรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้ว อยากอยู่ด้วยต่อไปอะค่ะก็คือเขาทำให้ยิบเป็นคนที่ดีขึ้นด้วย
บอกบอกวันได้ไหมคะช่วงเดือนไหนอะไรยังไง
ประมาณเดือนกันยาครับ
เดือนกัน
แต่ที่ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเขาความที่เราเขาจำเรา
อ๋อ
ที่ประสบอุบัติเหตุตอนนี้หายดีแล้วใช่ไหมคะยิป
หายหายดีแล้วค่ะ ตอนนั้นก็ประมาณเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงหกเดือนแรกที่เริ่มคบกันเลยค่ะใช่แล้วก็ดีขึ้นประมาณปีแรกแล้วตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะ ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยิบรู้สึกว่าหนักมากค่ะเพราะว่าเป็นเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตแล้วมันก็ใหม่มากสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องราวมันก็เหมือนในหนังในละครเลยเนาะเออค่ะ
คือยังไงคะคือจำไม่ได้คือเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอย่างนี้หรอ
เอ่อเขาใช่ค่ะมันจะมาๆไปๆแวบๆอะค่ะบางทีเขาก็จำได้แล้วเดี๋ยวประมาณสิบนาทีเขาก็ลืมแล้วก็เริ่มใหม่เป็นแบบนั้นค่ะอยู่หลายเดือนเหมือนกัน
เรารู้สึกแบบ fail ไหมคะพี่เราแบบเออมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตกใจค่ะแต่ว่าก็ วตอนนั้นคิดอะไรไม่ค่อยออกเอาจริงๆก็ วันต่อวันเลยค่ะก็แค่พยายามเหมือนแบบประคองประคองกันไป
ส่วนเรื่องงานแสดงตอนนี้ครับ เจ้าตัวบอกว่ายังสนุกแล้วก็มี passion กับการทำช่อง YouTube อยู่นะฮะ จึงขอโฟกัสตรงนี้ไปก่อนครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ